นิยายรักโรแมนติก เรื่อง Ti amo Italy หรือมนต์รักอิตาลี ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนที่สิบสาม ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการหนักอึ้งที่ศีรษะ ตาบวมปูด แถมยังปวดเมื่อยตามร่างกายด้วย ฉันหยิบมือถือขึ้นมามองเวลา ตอนนี้เกือบสิบเอ็ดโมงแล้ว เมื่อคืนฉันนอนร้องไห้คิดถึงเรื่องราวสมัยเด็กระหว่างฉันกับนิก ฉันจำได้ไม่หมดหรอก แต่ก็ประติดประต่อเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ทั้งคืน ฉันรู้ดีว่า บางทีเรื่องราวความทรงจำความสัมพันธ์ในวัยเด็กสำหรับบางคนแล้วอาจไม่ได้สำคัญอะไรมากมาย เมื่อคนสองคนต้องแยกจากกันสิบกว่าปีแบบนี้ ต่างคนต่างเติบโตไปใช้ชีวิตของตัวเอง นิกเองก็ไม่จำเป็นต้องจดจำฝังใจด้วยซ้ำ แต่ฉันก็ยังคงแอบหวังลึกๆว่าเขาจะให้ความสำคัญกับมัน ฉันอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ออกมายังห้องนั่งเล่น ภายในอพาร์ตเมนต์เงียบกริบ นิกคงออกไปข้างนอกแล้ว ฉันเดินไปยังครัว หันไปเห็นกระดาษโน้ตแปะอยู่ตรงตู้เย็น พี่ทำข้าวต้มไว้ให้ อุ่นกินได้เลยนะครับ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ กาแฟช่วยให้หายปวดหัวได้ แต่ถ้ายังไม่ดีขึ้น มีน้ำส้มอยู่ในตู้เย็นนะครับ รู้อยู่แล้วน่า ลิ้นไม่ใช่เด็กน้อยแล้วนะนิก ฉันเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว หลังจากจัดการมื้อสายของตัวเองเสร็จ ฉันก็ออกไปโบกแท็กซี่ มุ่งหน้าไปยังโรงแรมอเล็กซานเดอร์ ระหว่างทางฉันส่งข้อความหามาเรียเพื่อถามหมายเลขห้อง ไม่กี่อึดใจมาเรียก็ตอบข้อความ อย่างน้อยฉันก็มั่นใจได้ว่าตอนนี้มาเรียตื่นแล้ว ให้ที่รัก เฮ้ย ไปทำอะไรมา ทำไมตาบวมแบบนั้นล่ะ มาเรียที่เปิดประตูมารับฉัน และกำลังยกสองมือจะกอดทักทายชะงักไป เมื่อเห็นใบหน้าเพื่อนสาว ร้องไห้ ฉันตอบสั้นๆ พลางเดินแทรกตัวเข้าไปนั่งโซฟาในห้อง เรื่อง จะอะไรซะอีกล่ะ พี่ชายแสนดีสุดที่รักของฉันยังไงล่ะ พี่นิกทำอะไรเธอใช่ไหม เล่ามาเดี๋ยวนี้นะ มาเรียถามอย่างตื่นเต้น หน้าตาไม่ได้ดูเป็นกังวลใดๆ มันไม่ใช่แบบที่แกคิดนะสิมาเรีย เขาไม่ได้ทำอะไรเลย เราเป็นพี่น้องกันนะ แล้วมันยังไง ฉันไม่เข้าใจ อะไรทำให้แกเป็นหมาหงอยแบบนี้ล่ะ หงุดหงิด ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องระหว่างฉันกับนิกถึงกลายเป็นรักต้องห้ามไปได้ เราไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆซะหน่อย หลังจากนั้นฉันก็เริ่มเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้มาเรียฟัง โอเค ฉันว่าฉันเข้าใจละ แกอยากได้พี่นิกเป็นแฟน แต่พี่นิกปฏิเสธ ใช่สิ โอ้ my god พี่นิกเอาตาไปไว้ที่ไหนนะ ถึงกล้าปฏิเสธสาวฮอตอย่างแก แล้วที่ตามไปเฝ้าแกที่บาร์เมื่อคืน โอบกอด กระซิบกระซาบ อุ้มกลับบ้านนี่มันคืออะไรล่ะ ฉันนึกว่าแกสองคนจะไปได้ดีซะอีก พี่ชายที่แสนดีไงแก เซ็งไหม เล่นกับความรู้สึกคนแบบนี้ได้ยังไงกัน No comment เลยจ้ะ แล้วยังไง แกจะเอายังไงต่อ ฉันบอกไปแล้วว่าจะยอมเป็นน้องสาวต่อไป แต่ก็ช่างเถอะ พรุ่งนี้ฉันต้องบินไปฟลอเรนซ์แล้ว คงไม่ได้กลับมาเจอเขาอีกแล้วล่ะ แค่ต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้เท่านั้น โอเค งั้นวันนี้อยู่ที่นี่แหละ ไม่ต้องออกไปไหนหรอก เดี๋ยวไปหามาสก์มาให้นะ ตาบวมแบบนี้ออกไปคนคงตกใจกันหมด ว่าแล้วมาเรียก็ลุกไปหยิบมาสก์ในกระเป๋าส่งให้ฉัน เฮ้อ อุตส่าห์เลือกชุดเด็ดให้ เจ้าชุดนี่ดันทำงานพลาดเฉย หมายความว่ายังไง แหม อย่ามาทำเป็นไร้เดียงสา ไม่เห็นหรอว่าพี่นิกจ้องแกตลอดเลยเมื่อคืน แถมส่งสายตาอาฆาตให้ผู้ชายโต๊ะข้างๆ ไม่ให้เข้าใกล้เราตอนเต้นด้วย แกไม่สังเกตเลยเหรอว่าไม่มีใครเข้ามาหาเราเลย ไม่อ่ะ ฉันก็มัวแต่เต้น แล้วยังไงต่อ ฉันแกล้งเฉยไฉ ทำไมฉันจะไม่รู้ว่านิกจ้องมองฉันปานจะกลืนกินอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็อุ้มแกออกจากบาร์ไปน่ะสิ แหมฉันนี่จินตนาการไปไกลเลย ชุดแกก็เซ็กซี่ขยี้ใจขนาดนี้ ผู้ชายที่ไหนจะอดใจไหว แต่ก็นะ พลิกล็อก บ้า ทะลึ่งนะแก ก็แค่ขาแพลง ฉันก็เลยอดมาค้างกับแกเลยไง แต่จริงๆ ฉันก็คาดหวังอะไรทำนองนั้นแหละ ยายบ้อง นี่มันแผนสุดล้ำของฉันเลยนะ แกออกไปบาร์ด้วยชุดเดรสสุดเซ็กซี่ขนาดนั้น คิดหรอว่าพี่นิกจะอยู่เฉยๆ ต่อให้แกไม่ชวนพี่เขามา เขาก็ต้องโผล่มาอยู่แล้ว ก็น้องสาวสุดที่รักกำลังจะกลายเป็นแมวน้อยในดงเสือนี่นา มาเรียยิ้มกริ่ม พร้อมใช้นิ้วเรียวยาวลูบคางของฉัน เธอสบตาฉันด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ โอเค ฉันขอโทษที่ทำแผนการของแกเละตุ้มเป๊ะ ฉันพูดพลางปัดมือเพื่อนสาวออกจากคาง ว่าแต่แกเถอะ เอวเป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนก็เต้นแรงเกินไปนะ อืม ตอนนี้ก็ช้ำนิดหน่อย แต่ถ้าไม่ไปโดนก็ไม่ปวดแล้วล่ะ โทนี่ไม่ได้ทำอะไรแกใช่ไหม เอ่อ อืมอืม ตะกุกตะกักแบบนี้เกิดอะไรขึ้น เล่ามา ไม่มีอะไรแก เขาก็แค่พาฉันขึ้นมาส่งที่ห้องแล้วก็ไป มาเรีย ฉันเป็นเพื่อนซี้แกมากี่ปี แกก็รู้ว่าแกโกหกฉันไม่ได้น่ะ เออเออ ก็ เขาพามาส่ง แล้วก็ช่วยทายานิดหน่อยน่ะ แล้วยังไงต่อ เล่าสิ เล่าสิ มันไม่จบแค่นี้แน่ๆ ใจเย็นๆสิยะ จริงๆ มันก็เริ่มต้นไม่ค่อยดีหรอก ฉันหงุดหงิดโทนี่จะตาย แกก็เห็น มันก็แค่เรื่องเข้าใจผิดกันไหม โทนี่ตั้งใจเข้าไปช่วยแกจากไอ้หื่นนั่น แต่ไม่ทันเห็นที่แกจะเซล้ม แล้วยังไง นางพยายามจะช่วยทายาให้แกสินะ อืม ตรงเอวด้วยสินะ เมื่อคืนใส่ชุดอะไรนะ ก็ ก็นั่นแหละ นั่นแหละอะไร พูดมาสิ ไม่อยากจินตนาการเอง ตื่นเต้นนะเนี่ย เอ้ย เออ นั่นแหละ ได้กันแล้ว ก็แค่นั้นน่ะ เฮ้ย ไม่ตัดจบแบบนี้สิ ขอแบบละเอียดละเอียดได้ไหม อยากฟัง อยากรู้ว่าเป็นไงบ้าง ยายลิน แกนี่มันลามกไม่เข้าเรื่อง ฉันไม่ใช่สาวไทยหัวโบราณนะ รู้อยู่แล้วยังจะมาถามอีก ก็แหม ตื่นเต้นแทนเพื่อนไง ฉันเห็นสายตาที่โทนี่มองแกฉันก็พอเดาได้ ตอนแรกก็ไม่อยากให้แกยุ่งด้วยหรอกนะ แต่นิกบอกว่าโทนี่ไว้ใจได้ก็เลยปล่อยให้แกตัดสินใจเอง แหมทำเป็นไม่อยากเล่า ไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อย ยายนี่นี่ ฉันไม่มีคนเข้ามาจีบนานแล้วนะ เขินเป็นเหมือนกันนะยะ เอ้า สรุปได้จีบกันด้วยหรอ นึกว่าเมาแล้วก็จัดเลย บ้า ฉันไม่ใช่พวกยอมง่ายขนาดนั้นนะ โทนี่ก็พูดหวานๆอะไรนิดอะไรหน่อยทำให้ฉันเคลิ้มแหละ ก็เลยเลยตามเลย อย่างน้อยก็ไม่ขืนใจกันแหละ อย่า ไม่ง่ายเลยจะไม่คุณ แล้วเป็นยังไง หนุ่มอิตาลี ดีไหม มาเรียตอบด้วยรอยยิ้มกว้าง เธอหน้าแดง เอาหน้าซุกหมอนที่เธอกอดไว้แน่น อะไรยังไงเนี่ย ตอบสิยะ ฉันอยากรู้ ก็น่าจะดีกว่าที่ผ่านๆมาเลยแหละ จริงๆก็ดีมากเลยแหละแก โทนี่อึดเวอร์วัง นี่ฉันยังรู้สึกเหมือนไม่ได้นอนเลย โอ้ยน่าอิจฉาจังเลยนะ แล้วยังไงต่อ เขาขอคบเลยไหม ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น เขาเพิ่งกลับไปเมื่อกี้ ก็แค่บอกว่าจะโทรมาหา เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ก่อนที่ฉันจะมาถึงนะหรอ รู้งี้ไม่ส่งข้อความหาแกก่อนก็ดี ยายลามก คิดแต่อะไรก็ไม่รู้ อยากให้โทนี่เห็นตาบวมปูดของแกหรือไงฮะ เออ นั่นสินะ ถ้าเมื่อคืนฉันไม่ถามคำถามโง่ๆนั่นกับนิกก็คงดีกว่านี้ ฉันถอนหายใจเฮือกใหญ่พลางนึกเสียดาย ไม่น่าเปิดประเด็นเรื่องนั้นไปเลย แต่ก็นั่นแหละ ไม่ช้าก็เร็วเราก็ต้องคุยกันเรื่องนี้อยู่ดี เอ้า วกกลับมาเศร้าอีกละ ไม่เอาน่า เมาเรื่องของฉันต่อก็ได้นะ ไม่อ่ะ อิจฉาแก ฉันอุตส่าห์เก็บสิทธิ์ขออะไรก็ได้จากนิกไว้เพื่อขอเมื่อคืนนี้เลยนะ ขออะไรก็ได้เหรอ แล้วแกอยากได้อะไรล่ะ จูบไง ฉันอยากให้นิกจูบฉัน ฉันอยากรู้ว่าความรู้สึกของเรามันตรงกันไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันตรงข้ามหมดเลย สรุปว่าจะตัดใจงั้นเหรอที่รัก มันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้หรือไงล่ะ อืม ถ้าพูดตามความเป็นจริงแล้วนะ แกสองคนก็ไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆ มันไม่ใช่รักต้องห้ามจริงๆซะหน่อย พี่นิกเขาก็แค่รู้สึกไม่ดี ถ้าต้องทำลายความไว้ใจของแม่แกเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะ แต่ตามหลักแล้ว ชีวิตแก คนรักของแก แกควรเป็นคนเลือกไง ไม่ใช่แม่ ถ้าแกรักเขา ทำไมแกไม่ลองทำให้เขาเปลี่ยนใจมารักแกแบบแฟนดูล่ะ ทำยังไงล่ะ ก็แค่ทำตัวน่ารักน่ารักสไตล์แก แล้วก็ทำให้เขาหลงแกจนโงหัวไม่ขึ้น ทนไม่ไหว อยากได้แกเป็นแฟนมากกว่าน้องสาวยังไงล่ะ เออ มันก็พูดง่ายนะ แต่ผู้ชายที่เกรงใจผู้ใหญ่แบบพี่นิกนี่ แกต้องทำแบบเนียนๆหน่อยนะ เพราะอีกฝ่ายคือแม่แก เขาคงไม่อยากทำให้แม่แกผิดหวังจริงๆแหละ โจทย์ยากไปอีก แต่ขอเวลาทำใจก่อนได้ไหม รู้สึกเหมือนเพิ่งโดนหักอกมา มองหน้านิกไม่ติดเลยเนี่ย เอาไว้กลับจากฟลอเรนซ์แล้วค่อยคิดได้ไหม เออ ตามใจแกแล้วกัน ชักช้าเดี๋ยวก็โดนคนอื่นแย่งไปหรอก ฉันรู้ว่านิกรักฉัน ใช่ แต่เขาให้แกอยู่ในฐานะน้องสาวไง น้องสาวจะมีกี่คนก็ได้ แต่แฟนมีได้แค่คนเดียวนะยะ แกอยากเป็นหนึ่งในบรรดาน้องสาวของเขาหรือไง โอเค โอเค ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง แต่ขอพักใจก่อน เป็นน้องที่เขารักและให้ความสนใจมันก็ไม่ได้แย่มาก แค่ต้องทรมานกับสถานะนิดหน่อยเท่านั้นเอง โถ คุณเพื่อนคนสวยของฉัน มาเรียดึงฉันเข้าไปกอดปลอบประโลม บทที่สิบสี่ เฮ้อ เอาวะ ฉันถอนหายใจเฮือกใหญ่อยู่ในลิฟต์ ก่อนจะเดินเข้าอพาร์ตเมนต์ของนิกตอนประมาณสี่ทุ่ม นิกนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเขา เขาเงยหน้าขึ้นจากหนังสือแฟชั่นเล่มใหม่ที่เขาเพิ่งได้รับมาวันนี้ เมื่อเห็นฉันเปิดประตูเข้ามา นิกก็รีบลุกขึ้นมาหา ลิน เป็นยังไงบ้างครับ กินอะไรมาหรือยัง พี่ทำกับข้าวไว้รอนะ หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนิก อย่าเข้ามาใกล้ลินนะ ลินไม่ได้ห้ามพี่เข้าใกล้ลินนี่นา อย่าเกรงสิครับ พี่ยังไม่ได้แตะต้องตัวลินเลย มากินข้าวกันมา ลินกินกับมาเรียมาแล้ว ลินจะเข้าไปเก็บกระเป๋าละ พรุ่งนี้ลินจะออกแต่เช้า ไฟลต์บินกี่โมงครับ ไม่ต้องรู้หรอก เดี๋ยวลินนั่งแท็กซี่ไปเอง ว่าแล้วฉันก็เดินฉับๆตรงไปยังประตูห้องนอน แล้วปิดประตูอย่างรวดเร็ว ราวกับกลัวว่านิกจะตามเข้ามา ฉันยืนพิงอยู่หลังประตู มือขวาจับหน้าอกซ้ายแน่น เกือบไปแล้วยายลิน น้ำตาบ้านี่กำลังจะทำให้ทุกอย่างยุ่งยากนะ เข้มแข็งไว้ก่อนนะ อีกแค่คืนเดียว ถอยไปตั้งหลักสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยว่ากันใหม่ละกัน ฉันยื่นถอนหายใจเฮือกใหญ่สองสามครั้ง ก่อนจะตั้งสติเดินไปหยิบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่มาเก็บของ ผิดแผนไปหมดสินายายลิน แทนที่จะสบายต้องหอบไปหมดนี่เลย ตอนแรกฉันตั้งใจจะฝากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ไว้ที่นี่ ระหว่างที่ไปทำงานที่ฟลอเรนซ์ เนื่องจากเป็นการบินภายในประเทศและฉันต้องออกเงินเอง ฉันจึงจองตั๋วของสายการบินต้นทุนต่ำ ซึ่งไม่ได้รวมน้ำหนักกระเป๋าไว้ ฉันตั้งใจจะเอาไปแค่กระเป๋าเป้สะพายหลังใบเดียว เพราะไปแค่อาทิตย์เดียว เสร็จงานก็กลับมาที่โรม เฮ้อ ต้องจ่ายค่าน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มอีกสินะ ฉันจัดการแยกเสื้อผ้าและของใช้ที่ต้องใช้ในการทำงานใส่ในกระเป๋าเป้เพื่อความสะดวกต่อการหยิบใช้ ที่เหลือก็ยัดลงกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ หลังจากนั้นก็อาบน้ำแล้วกลับมาทิ้งตัวลงนอนบนเตียง เช้าวันต่อมา ฉันก้าวออกจากห้องนอนพร้อมกระเป๋าลากใบใหญ่ กระเป๋าเป้สะพายหลัง และกระเป๋ากล้องถ่ายรูป ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า ฉันยังมีเวลาอีกเหลือเฟือก่อนจะถึงเวลาเช็คอิน แต่ที่ฉันตื่นเช้าและรีบขนของออกมา ก็แค่อยากออกไปจากที่นี่เร็วๆเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าฉันจะตื่นเช้าแค่ไหน เขาตื่นเช้ากว่าฉันเสมอ อรุณสวัสดิ์ครับคนดี ยังมีเวลาใช่ไหม มากินมื้อเช้ากัน พี่เตรียมไว้ให้แล้ว นิกยิ้มให้ฉันที่กำลังลากกระเป๋าไปวางไว้ตรงประตู ขอบคุณ ฉันตอบเบาๆขณะเดินกลับมานั่งที่โต๊ะทานอาหาร เดี๋ยวพี่ไปส่งสนามบินนะครับ ลินบอกแล้วไงว่าลินนั่งแท็กซี่ไปได้ ให้พี่ไปส่งเถอะนาอย่าดื้อสิครับ ฉันจ้องตาชายหนุ่มตรงหน้าด้วยสายตาที่ยากจะเข้าใจความหมาย แต่ฉันก็ไม่ได้ตอบปฏิเสธอะไร พี่ยังไม่รู้เลยว่าลินทำงานกี่วัน เสร็จแล้วจะไปไหนต่อ เจ็ดวัน ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน คงเที่ยวต่อนิดหน่อยแล้วค่อยบินกลับอเมริกา ฉันตอบห้วนๆให้เขารู้ว่าฉันไม่ค่อยอยากจะเสวนาด้วย ฉันพยายามตั้งหน้าตั้งตาจัดการกับมื้อเช้าตรงหน้า ยังไม่ได้จองตั๋วเหรอ เขาให้ตั๋วแบบเลื่อนวันบินมาได้น่ะ โปรเจกต์ถัดไปก็ยังไม่ confirm อ้อ แล้วนี่ทำงานในฟลอเรนซ์เลยหรือไปเมืองอื่น เห็นว่าเป็นเมืองเล็กๆใกล้ฟลอเรนซ์นะ เดี๋ยวไปถึงก็จะเจอเหล่าอาสาสมัครแล้วก็จะมีคนมารับ อืม เย็นชาใส่พี่จังเลยนะครับ ระหว่างทางไปสนามบินมีแต่ความเงียบ ในรถมีแค่เสียงเครื่องปรับอากาศ ที่ตอนนี้แทบจะไม่ต้องทำงานหนักเพราะอากาศภายนอกค่อนข้างเย็นอยู่แล้ว ฉันนั่งหลับตาพยายามทำสมาธิ หายใจเข้าออกเป็นจังหวะ สมองพยายามคิดหาคำตอบให้ตัวเองว่าจะทำยังไงกับผู้ชายข้างๆต่อไป จะคุยแบบปกติหรือจะเย็นชาต่ออีกหน่อยดี นิกที่ทำหน้าที่เป็นสารถีหันมามองฉันเป็นพักๆ แต่ก็ไม่ได้ส่งเสียงรบกวนอะไร นิกขับรถมาจอดที่ลานจอดรถของสนามบิน จากนั้นก็ลากกระเป๋าพาฉันเดินเข้าสู่อาคารผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ เขาก้มลงมองดูนาฬิกา ยังพอมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยก่อนเคาน์เตอร์เช็คอินจะปิด นิกส่งลินแค่นี้ก็พอ ลินต่อแถวเช็คอินคนเดียวได้ ขอบคุณนะที่มาส่ง จริงๆก็ต้องขอบคุณที่นิกคอยดูแลลินตลอดสิบวันมานี้ ฉันส่งยิ้มให้ชายร่างสูงตรงหน้า เห็นได้ชัดว่าฉันพยายามยิ้มมาก ฉันอยากให้เราแยกจากกันด้วยดี อย่างน้อยฉันก็ได้ขอบคุณเขา ร่างสูงยิ้มตอบอย่างอ่อนโยน เปลี่ยนคำขอบคุณเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ นิกอยากได้อะไรล่ะ ไหนๆลินก็จะไปแล้ว พี่ขอกอดลินได้ไหมครับ ไม่เอาเดี๋ยวลินร้องไห้ ลินไม่ชอบการบอกลา ถ้าไม่ชอบการบอกลา ลินก็กลับมาหาพี่สิครับ อย่าเพิ่งกลับอเมริกา ให้โอกาสพี่เถอะนะลิน พี่สัญญาไว้แล้วไงว่าจะดูแลลิน พี่ไม่อยากสูญเสียลินไปอีกแล้ว ลินบอกว่าลินขอเวลาทำใจไง นี่ลินรู้สึกเหมือนคนอกหักเลยนะนิก ที่นิกปฏิเสธลินคืนนั้นน่ะ ลิน พี่ ไม่เป็นไรหรอกนา ลินเข้าใจดี เอาเป็นว่าถ้าลินทำใจได้เมื่อไหร่ ลินจะกลับมาหานิกที่โรมนะ ทำงานเสร็จแล้วกลับมาเลยได้ไหมครับคนดี ขอลินเที่ยวก่อนได้ไหมล่ะ ลินก็อยากเที่ยวแถวอิตาลีตอนเหนืออยู่นะ ฉันเริ่มใจอ่อน แต่ไม่สิ ฉันต้องเล่นตัว รีบกลับมาก็หมายความว่าจะได้อยู่กับเขามากขึ้น แต่ก็จะทรมานในฐานะน้องสาวนานขึ้น ที่แท้ก็ห่วงเที่ยว ว่าแต่พี่เห็นลินมีกระเป๋าสองใบ แสดงว่าของที่ต้องใช้อยู่ในเป้สินะ งั้นพี่ขอกระเป๋าลากใบใหญ่นี้เป็นตัวประกันได้ไหม ทำงานเสร็จแล้วกลับมาเอานะ นิกพูดพลางคว้ากระเป๋าลากใบใหญ่มาไว้ในมือ เลื่อนมันหลบไปทางด้านหลังพร้อมยักคิ้วให้ฉัน เอ้าเดี๋ยวสิ เล่นขี้โกงนี่นา ฉันร้องขึ้น พยายามยื้อแย่งกระเป๋าจากร่างสูง ถ้าอยากได้กระเป๋าไปด้วย กอดพี่ก่อนสิครับ ขี้โกงยกกำลังสองเลยนิก ฉันหน้างอจ้องร่างสูงด้วยสายตาดุดัน ก่อนที่จะเดินเข้าไปยกสองแขนโอบรอบคอของร่างสูง ที่ตอนนี้ปล่อยมือจากกระเป๋าเดินทางมาโอบเอวฉันแน่น ฉันเองก็อยากกอดเขา เราทั้งคู่กอดกันเนิ่นนาน ฉันรู้สึกหัวใจเต้นแรงผิดปกติ ปฏิเสธไม่ได้ว่าฉันชอบสัมผัสของนิก ชอบอยู่ในอ้อมกอดของเขา น้ำใสๆเริ่มไหลออกมาคลอที่หางตา แค่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแค่สิบวัน ทำไมมันถึงผูกพันกันขนาดนี้ก็ไม่รู้ ไม่ร้องนะครับคนดี ร่างสูงกระซิบบอกเมื่อรู้สึกว่าฉันเริ่มตัวสั่นในอ้อมกอดเขา เขากอดฉันแน่นขึ้น ฉันดันตัวออกจากอกแกร่ง เงยหน้าสบตาร่างสูงราวกับพยายามจดจำใบหน้านี้ไว้ เขายกมือขึ้นมาปาดน้ำตาออกจากใบหน้าของฉัน มือข้างหนึ่งยังคงโอบเอวฉันไว้ นิกผิดสัญญา นิกแตะต้องตัวลิน ลินเดินเข้ามากอดพี่เองนะครับ แบบนี้ถือว่าไม่ผิดครับ ทำไมเจ้าเล่ห์แบบนี้นะ ฉันชกที่อกแกร่งเบาๆ นิกเองก็หัวเราะ จริงๆ พี่ขอยกเลิกสัญญาข้อนี้แล้วกันนะ พี่ทำให้ลินไม่ได้จริงๆ อย่าทรมานพี่ด้วยการห้ามพี่กอดลินเลย ก็ได้ ลินจะไปต่อแถวเช็คอินแล้วเข้าเกตเลย นิกกลับไปก่อนได้เลยนะ ส่งแค่นี้พอ ฉันพูดพลางหยิบกระเป๋าเป้และกระเป๋ากล้องถ่ายรูปขึ้นสะพาย แล้วหันหลังก้าวเดินไปยังเคาน์เตอร์เช็คอิน อ้าว แล้วกระเป๋าลากนี่ล่ะลิน ฝากไว้ที่นิกไง ลินไม่ได้ซื้อน้ำหนักกระเป๋าไว้ ไม่อยากจ่ายเพิ่ม ลินไปแล้วนะ ฉันหันมาตะโกนบอกเขาด้วยรอยยิ้มกว้าง ยกมือโบกไปมาให้เขาก่อนที่จะหันหลังเดินไปคุยกับพนักงานสายการบิน ชายหนุ่มยิ้มกว้างโบกมือให้ฉันเช่นกัน ใครกันแน่ที่เจ้าเล่ห์ ไว้เจอกันนะครับคนดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ